ท่าเรือ เดอะมอลล์บางกะปินะครับเพื่อนๆเราจะรอเรือแสนแสบมานะครับ เบอร์ 93 นะครับเพื่อนๆฝากติดตามช่องสไปร์คลองแสนแสบได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรือมาเราจะให้ดูนะครับ ว่าเรือเรา มาจากประตูน้ำนะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวพานั่งยาวเลยนะครับเพื่อนๆจะพานั่งยาวเลย อยากถึงประตูน้ำหรือวัดศรีบุญเรืองครับผม ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือ เดอะมอลล์บางกะปินะครับเพื่อนๆท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายในเดอะมอลล์นะครับเพื่อนๆครับดูในคลิปได้เลยครับ ไปอยู่ที่ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมเราจะเดินทางจาก เราจะรอแม่ผมไปธุระที่เดอะมอลล์บางกะปินะเพื่อนๆเรารอ เรือนะครับเพื่อนๆเรือยังไม่มานะ เบอร์ 93 นะเพื่อนๆเบอร์ 93 นะ ข้างในอย่างสวยเลยครับข้างในอย่างสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆข้างในแบบสวยเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูตรงโน้นนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากกดตามช่องสไปร์คลองแสนแสบด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ